กวีวัจนะ นะคะมาจากไหนบอกว่า พระราชวรวงศ์เธอกรมหมื่นพิทยาลงกรณ์นะคะได้ทรงอธิบายไว้ในภาคผนวกของหนังสือสามกรุง และสรุปว่า เพราะเราใช้คำว่ากลอนเป็นคำเฉพาะสำหรับเรียกกวีวัจนะ ประเภทหนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นคำว่ากวีวัจนะเนี่ยน่าจะทำไมรวมเลยนะคะบอกเป็นคำรวมสำหรับเรียกโครงฉันกาบกรร่าย นะคะโครงฉันกาบกรร่ายฤทธิ์คือหมายถึงว่าทุกอย่างที่เป็นคำประพันธ์ นะคะคำประพันธ์ที่มีกฎมีเกณฑ์ที่บังคับนั่นนะคะเราก็จะเรียกว่ากวีวัจนะ นะคะ เพราะนั้นเขาถึงบอกว่าผู้ที่ทำไมคะสามารถที่จะเขียนคำประพันธ์เหล่านี้ได้ต้องมีความรู้ต้องมีจินตนาการนะคะบางทีทำไมพูดอะไรออกมาเนี่ย ใช้ถ้อยคำที่ อะไรนะที่ไพเราะที่ลึกซึ้งแล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือทำไม ความหมายและคำสัมผัสต่างๆเนี่ยเพราะฉะนั้น ในสิ่งเหล่านี้จะมีได้ต่อเมื่อเราได้ทำไมคะได้รับการฝึกฝนนะคะถ้านักเรียนไม่ฝึกฝนนักเรียนก็จะไม่มีโอกาสจะเป็นกวีกับเขาได้นะคะเพราะบางคนทำไมเขาบอกว่าหน้าตาอย่างนี้หรืออย่างนี้ไม่น่าจะเป็นนะไม่น่าจะแต่งคำประพันธ์ได้ไพเราะก็มีนะคะคือเขาจะดูนะคะดูบุคลิกดูหน้าตาดูแววนะคะเขาบอกว่าแววเนี่ยแต่บางคนบอกว่าบางคนที่เป็นนักประพันธ์จริงๆเนี่ยเขาบอกแววจะออกมาตั้งแต่เล็ก นะคะค่ะ ต่อไปเราก็ไปดู ภาษาที่ใช้ในร้อยกรอง นะคะ ภาษาที่ใช้ในร้อยกรองเนี่ยเขาบอกว่าเป็นภาษากวีนะคะเรียกว่าเขาบอกว่ามีลักษณะแตกต่าง กับภาษาที่ใช้ ในร้อยกรองธรรมดา นะคะ ภาษากวีก็เป็นภาษาหนึ่งนะคะ บอกภาษากวีเนี่ยจะมีลักษณะเด่นๆก็คือพอพูดออกมาแล้วนะคะหรือเขียนออกมาแล้วเนี่ยทำให้เราเกิดความรู้สึกนะคะ เกิดความรู้สึกแล้วก็นึกคิดได้นะคะ นึกเห็นภาพได้ มาถ้านักเรียนอ่านโดยเฉพาะกวีสมัยปัจจุบันของคุณนวรัตน์พงษ์ไพบูลย์นะคะ กลอนของท่านเนี่ยจะหวานจะพริ้วนะคะ ของอาจารย์นภาลัย นะคะ อาจารย์นภาลัยท่านก็เขียนคำกลอนได้ดีมาก นะคะ นะคะอันนี้เขาถึงบอกว่าอะไรนะลักษณะของภาษากวีเนี่ยมีลักษณะเด่นก็คือมีความรู้สึกแล้วก็นึกคือพอพูดมาแล้วเราจะเห็นภาพได้เลยนะคะอย่างเช่นแบบต้อยตะลิดติตีของพี่เอ๋ยนั่นก็เป็นสำนวนของสุนทรภู่นะคะในช่วงระยะนี้ก็เป็น วันอะไร วันช่วงนี้จะใกล้ๆกับวันภาษาไทยแห่งชาติด้วยแล้วก็เป็นวันของสุนทรภู่นะคะถือว่าท่านเป็นกวีของโลกนะคะ ยูเนสโกเขาทำไมให้การรับรองนะคะวันที่ 26 เดือนมิถุนายนทุกปีเลยนะคะเราก็จะมีการระลึกถึงคุณของ ท่านสุนทรภู่ว่าท่านเป็นกวีที่เก่ง มีความคิดสร้างสรรค์อย่างมากเลยนะคะถ้านักเรียนไปอ่านหนังสืออ่านจากหนังสือเรื่องพระอภัยมณีนักเรียนก็จะเห็นอะไรนะคะเห็นความฝันของท่านนะคะท่านคิดอะไรขึ้นมาเนี่ยปัจจุบันเป็นอย่างนั้นจริงๆนะคะอย่างเช่นเครื่องบินอย่างเช่นปืนเนี่ยยิงไปทีนึงทำไมแตกกระจายได้หลายหลายอย่าง นะคะค่ะ <coughs> ประการต่อมาบอกว่าภาษาที่ใช้แบบ <coughs> มีเสียงแล้วก็จังหวะเหมือนกับดนตรีก็คือทำไมคะเสียงสูงสูงต่ำต่ำนะคะ พอเกิดเสียงสูงเสียงต่ำเนี่ยมันบางทีทำให้เกิดความไพเราะแล้วคำเหล่านั้นจะต้องทำไมคะสัมผัสกันด้วยนะคะบางทีก็จะเป็นลักษณะสัมผัสอักษรสัมผัสพยัญชนะนะคะ หรือว่าของ นิราศนรินทร์ให้นักเรียนไปอ่านสิ นะคะ อย่างเมื่อสัปดาห์ที่แล้วที่ นักเรียนได้เรียนกันมานะคะ นะคะ เพราะฉะนั้นถ้านักเรียนเรียนหนังสือแล้วอ่านก็จะรู้ว่าภาษากวีเป็นอย่างไร นะคะ ถ้าพูดถึงความรักที่เขามีต่อนางนางที่เป็นที่รักเป็นอย่างไรนะคะบอกว่าเอามาเขียนที่ไหนก็ไม่คะ ไม่หมดสิ้นในด้านความรัก ขนาดเขียนจานจารึกไว้ในอากาศก็ยังไม่หมดเขียนที่ไหนอีก เอาน้ำหมึกเอาน้ำค่ะจากมหาสมุทรใหม่มาเขียน น้ำหมดแล้วก็ยังไม่เท่ากับความรักที่เขามีต่อ ที่มีต่อนางที่เป็นที่รักนักเรียนคิดดูแล้วกันนะคะแล้วก็อากาศนี่ใช่ไหมคะเหมือนกับแผ่นกระดาษ นักเรียนคิดดูแล้วกันความรักของหนุ่มสาวนะคะจะเป็นลักษณะอย่างนั้นนะคะแต่พอเมื่อใหม่พอมีวัยอายุมากๆขึ้นมันก็จะค่อยๆลดน้อยลง นะคะนักเรียนหญิงต้องพยายามไหมคะ คิดให้ดีนะคะว่า นักเรียนจะทำอะไรอย่าไปหลงคารมมากมายนักนะคะ ประการที่3นะคะ ให้ความนึกคิดที่ ลึกซึ้ง นะคะนั่นก็คือลักษณะของกวีเวลาเขามองเนี่ยนะคะเขาจะมองลึกกว่าเรามากนะคะ บางทีอย่าง เจเด็ด นะคะเจเด็ดเวลาเขาเดินตามผู้หญิงนะคะแม่ตองสา ครูอ่านผู้ชนะ10ทิศแต่ถ้าครูอ่านทีไรนะคะครูบอกครูจะวางหนังสือไม่ลงต้องอ่านจนทั้งจบเล่มพอจบเล่มมันก็อยากจะอ่านต่อนะคะของยาขอบก็เหมือนกันนะคะยาขอบก็เขียนหนังสือได้ดีมาก นะคะ แม่ตองสานี่ที่จริงแล้วเป็น ผู้หญิงคนหนึ่งที่รักเจเด็ดนะคะแต่เจเด็ดก็มีความชอบเหมือนกันแล้ว ตองสานี่เป็นเหมือนกับเป็นคนรับใช้นะคะแต่เจเด็ดให้เดินนำหน้า นะคะให้เดินนำหน้า ในตอนกลางคืนที่เขาจะพาแม่ตองสาเนี่ยไปส่ง นะคะเขาบอกให้แม่ตองสาเนี่ยเดินนำหน้าส่วนตัวเขาจะเดินตามหลังนักเรียนลองคิดดูว่าเป็นเพราะอะไร นะคะ ฮะ เป็นอะไรนะคะ คอยระวังนะคะแต่จริงๆเจเด็ดเนี่ยเขาจะเป็นคนเจ้าชู้เขาบอกว่าที่ให้แม่ตองสาเดินข้างหน้าเนี่ยเพราะ เวลาลมพัดมาต้องผิวกายของนางตองสาแล้วกลิ่นของแม่นางตองสาจะไปกระทบกับ นั่นนะเห็นไหมเห็นไหมผู้ชายเนี่ยนักเรียนคิดดูแล้วกันมะพออะไรนะคะคือหมายถึงว่าเอาประโยชน์เข้าข้าง ตัวเองใช่ไหมคะมากินกายของแม่ตองสาทำไมเขาได้ดมแล้วเขาจะทำไมคะเกิดความชื่นหัวใจ นะคะเห็นไหมเห็นไหมพอนั้นเวลานักเรียนอ่านหนังสือแล้วทำไมคะแหม มันน่าชื่นใจเหลือเกินถ้าผู้หญิงคนไหนได้ยินคำเหล่านี้แล้วทำไมจะเกิดความชื่นใจไหมโอ้เป็นเราเราชื่นใจน่าดูเลยนะคะค่ะเพราะนั้นนักเรียนไปอ่านหนังสือวรรณคดีนะคะหรือว่าหนังสือวรรณกรรมของไทยเราเนี่ยนักเรียนไปหาอ่านแล้วนักเรียนจะได้คำได้สำนวนมาเยอะเลยนะคะสามก๊กนักเรียนก็ควรไปอ่านแต่เขาบอกว่า ในสมัยเดิมนะคะเขาบอกถ้าใครอ่านสามก๊ก3 ครั้ง อย่าได้ไปคบ เพราะจะรู้เรื่องจะลึกซึ้ง ยุทธการยุทธวิธีต่างๆ เห็นไหมคะหนังสือไทยของเราเนี่ยหนังสือราชาธิราชก็น่าอ่าน นะคะหาอ่านเถอะนักเรียนนะคะดีกว่าเธอไปใช้เวลาที่ อะไรนะคะไปเดินศูนย์การค้า ตรงนั้นเย็นแต่เราเสียผลทางด้านเศรษฐกิจฝากนักเรียนด้วยนะคะเอาต่อไปอีกข้อหนึ่งข้อที่4บอกว่า ก่อให้เกิดความ สะเทือนอารมณ์ นะคะ อย่างเช่นอารมณ์รักมาอย่างที่ครูพูดอารมณ์รักพอรักเข้าทำไมคะ เขาก็เขาหลงเราเราหลงเขาใช่ไหมคะไม่อยากห่างเลยนะคะเนี่ยพอเวลาเกิดกวีเนี่ยเวลาเขา ถ้ากวีเขารักใครนะคะนักเรียนอารมณ์รักเขาจะรุนแรงนะคะบอกว่ารักโกรธหลงสะกดจิตสะกดใจรวมทั้ง ถ้าเวลาพัดพรากจากกันก็ไม่จะเกิดความรู้สึกว้าเหว นะคะแหมอยากจะเห็นหน้าเห็นตาเหลือเกินนะคะอันนั้นเป็นลักษณะของกวีหรือคำประพันธ์ของเราต่อมานักเรียนมาดู ลักษณะบังคับของร้อยกรองนะคะเราก็จะมีตารางแสดงลักษณะบังคับของตารางเลยนะคะ ตารางแสดงลักษณะบังคับของคำประพันธ์ทั้งหมดนะคะครูก็จะทำเป็นตารางมาให้ดูนะคะ ว่า ร้อยกรองนะคะก็มี1 2 3 4 5 6 7ให้นักเรียนว่ารู้ว่าสูงสุดที่เนี่ยที่คำประพันธ์เรามีกฎข้อบังคับมี7ประการนะคะ7ประการนี่มีอะไรบ้างถ้าเป็นคำประพันธ์ประเภทกาพย์ ก็จะมีคณะพยางค์สัมผัสวรรณยุกต์มีแค่4อย่าง ถ้าเป็นคำฉันก็มี4อย่างเช่นเดียวกันแต่จะไม่เหมือนกันตรงไหนตรงหัวข้อที่4ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นกาบจะเป็นวรรณยุกต์แต่ถ้าเป็นฉันจะเป็นครุกับระหุนะคะก็คือลักษณะคล้ายๆกับคำเป็นคำตายคล้ายๆนะคะแต่ไม่ใช่ ถ้าเป็น คณะมีพยางค์แล้วก็มีสัมผัสใช่ไหมคะสัมผัสนี่จะมีเหมือนกัน นะคะตั้งแต่กาบฉันร่ายแล้วก็โคลงนะคะส่วนโคลงนั้น หัวข้อที่5จะเป็นเรื่องคำเป็นกับ คำตาย นะคะ คำเป็น มันเป็นยังไงคำเป็นมันก็ต้องเป็นคำตายมันก็ต้องทำไมมันก็ต้องตายอะไรตายเสียงนะคะ นะคะ เสียงมันตายเสียงทำไมตาย ก็เวลาเราพูดแล้วมันทำไมมันต่อไม่ได้อะอย่างเช่นคำว่ากบ นะเราจะกบอะไรก็ไม่ได้ใช่ไหมกบปากมันทำไมหุบ นั่นแหละคือคำตาย นะคะให้นักเรียนสังเกตนะ กด อะไรก็ตามที่สะกดด้วยมาตราแม่กกกดกบ3ตัวเป็นคำตาย นะคะคำเป็นนอกนั้นเป็นคำเป็นหมดนะคะ ต่อไปถ้าเป็นคำโคลงก็มีคำสร้อยเพิ่มขึ้นอีกอย่างหนึ่งนะคะถ้าเป็นคำกลอนบ้างคำกลอนจะมีคณะมีพยางค์มีสัมผัสนะคะให้สังเกตลักษณะของคำประพันธ์หัวข้อที่1 2 3จะ เหมือนกันหมดใช่ไหมคะหัวข้อที่4จะไม่เหมือนนะคะ ส่วนคำกลอนนี่ จะมีข้อที่5คำเป็นคำตายเหมือนกับโคลงข้อที่6มีคำนำมีคำ ลงท้ายนะคะคำนำลงท้ายบางทีก็ลงท้ายต้อง ลงท้ายด้วยเอ่ยนะคะหรือคำนำอย่างเช่นบางทีถ้าเป็นกลอนบทละครก็จะขึ้นต้นด้วยคำว่าเมื่อนั้นบัดนั้นใช่ไหมคะค่ะส่วนคำสร้อยนะคะก็เป็นลักษณะ ของร่ายโคลงแล้วก็ กลอนนะคะ